ครับก็ ทีนี้ก็เพลงนี้ผมยังไม่ได้ทำดนตรีนะฮะเดี๋ยวก็ ร้องสดๆก่อนนะฮะ ก็ผมจะคิดว่าตั้งชื่อว่าเพลงเมืองพะเยานะฮะ ฟังร้องสดๆดูนะฮะก็ฝากเป็นแรงใจด้วยนะฮะ ก็อาจจะมีลิขสิทธิ์นะเพราะผมยังไม่ทำดนตรีฮะ เมืองพะเยาของเราอดีต ตัวผมไม่เคยปกปิด ในอดีตเรียกภูกามยาว พ่อคุณจอมธรรม เลิศล้ำสร้างเมืองพะเยา ขอกราบที่ตรงแทบเท้า ยืนตระหง่านบนฐานใหญ่โต กวานพะเยาของเราลือชื่อ เที่ยวแล้วผู้คนล่ำลือ แดนลือชื่อของถิ่นพะเยา พระเจ้าตนหลวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพะเยา ใครกราบองค์ท่านนั่นเล่านับว่าได้ส่วนบุญใหญ่โต มองไปทางฝั่งทิศตะวันตกนั้น มีวัดสวยงามเหมือนกัน ชื่อวัดนั้นอนาลโย สวยงามสง่า ตั้งอยู่บนดอยใหญ่โต ชื่อวัดนั้นแสนโก ช่างน่าโช ดอยบุษราคำ ครับก็ ฝากไว้ตรงนี้นะฮะก็พิจารณาดูนะฮะ